ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็พบผมบอล BONMECOM2 นะครับผมวันนี้จะมาให้ดูเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้เลยตัวนี้เราจัดประกอบเรียบร้อยนะครับเครื่องเดียวขายเครื่องเดียวราคาพิเศษนะครับบอกราคาก่อน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเท่ๆแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญสเปคไม่ธรรมดาด้วยนะครับกับตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่ ซี พี ยู เลยตัวนี้ใช้เป็น ซี พี ยู I ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับผมใส่อยู่ในเมมบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม นะครับตัวนี้ใช้เป็น ASRock Steel ด้วยมีไฟ อาร์ จี บี สวยงามด้วยนะครับสำหรับเมมบอร์ดตัวนี้แล้วก็มีการ์ดจอตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จิกนะครับแรม สิบหก กิกนะครับเป็น แปดคูณแปด สองตัวนะครับผม Power Supply หกร้อย วัตต์ ดี เทค นะครับเคส Protector Beat สีขาวมีอะไรกัน เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สองร้อยห้าสิบ จิก Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์นะครับผมสำหรับตัวนี้จริงๆราคาตัวนี้แพงกว่านี้นะตัวนี้เราประกอบเรียบร้อยจัดราคาให้พิเศษนะครับมีเครื่องเดียวเท่านั้นเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เหลืออยู่ใบสุดท้ายแล้วก็คือจริงๆถ้าลูกค้าจะจัดอะแบบเนี้ยมันก็จัดได้อีกหลายเครื่องเลยแต่ว่ามันจะได้เป็นสเปคต่างกันนะก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนการ์ดจอนะครับการ์ดจอถ้าเทียบหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ก็จะมีเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์แต่ก็ราคามันก็จะแพงกว่านี้แหละก็คือน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆเลยนะถ้าถ้าเอาเป็นการ์ดจอหนึ่งหกห้าศูนย์ก็คือหนึ่งหกห้าศูนย์น่ะของเราที่มันแพงด้วยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์ตัวใหม่เป็นหนึ่งหกห้าศูนย์ตัว ดี ดี อาร์ หก ซึ่งปกติแล้วหนึ่งหกห้าศูนย์รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับซึ่งความแรงเนี่ยต่างกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับหนึ่งหกห้าศูนย์ ดี ดี อาร์ ห้า กับ ดี ดี อาร์ หก เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ก็คือถ้าตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยก็ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าแหละก็ท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้สำหรับตัวนี้เครื่องเดียวเท่านั้นเอาไปเลยนะครับ แปดพันเก้าร้อย ใครสนใจ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับใครไวใครได้นะครับผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Summer.